วูดดี้มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับที่รู้จักกันมานานมากเป็นคนที่เก่งโคตรโคตรต้องใช้คำนี้ แต่วูดดี้ไม่รู้มาก่อนว่าเขามีปัญหาที่เรียกได้ว่า โอ้ทำให้เขาหนักใจมายาวนานมาก แต่วันนี้เขากลับมามั่นใจใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกับเขาเลยครับแพทริคคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแพทริคครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะมาฟังเรื่องราวของแพทริกที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องที่ทำให้คุณมั่นใจก่อนดีกว่านั่นก็คือเรื่องของ
ครับผม
magic
แน่นอนครับ
วันนี้เอาอะไรมาให้วูดดี้ดูครับ
ผมว่าโชว์เล็กๆมาให้ดูครับ
ครับ
เขาบอกว่านักมายากลเนี่ยเป็นคนที่มือไว
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเล่นมายากลที่ช้าที่สุด แล้วก็แฟร์ที่สุดเท่าที่ผมเล่นได้
ช้าและแฟร์
แน่นอนครับ
มีในโลกด้วยเหรอครับ
มีครับ บางคนบอกเอ้ยผมซ่อนไพ่หรือเปล่า
เออ
อะไรอย่างนี้ไพ่สำรับเดียวครับผมให้พี่วูดดี้ดูแล้วก็ให้กล้องดูนะครับ ไพ่แต่ละใบในกอง52ใบในสำรับ
ครับ
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะ
ครับถูกต้องครับ
ผมจะเล่นกลชุดนี้โดยการใช้แค่มือเดียว
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะให้พี่วูดดี้เนี่ยเอานิ้วแล้วก็เปิดไพ่ตรงไหนก็ได้กดลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็มองไพ่ตำแหน่งหนึ่งให้พี่วูดดี้จำไพ่เอาไว้
โอเค
ชุดนี้พี่วูดดี้เห็นไหมครับ
ผมเห็นครับเรียบร้อยครับ
โอเคปล่อยเลยครับโอเคถือไว้ครับพี่วูดดี้สับไพ่ผมหน่อย คละไพ่เลยครับอันนี้เริ่มโชว์ความเซียนของพี่วูดดี้แหละ
บล็อกเด้งเล่นบ่อย
<laughs> โอเคคราวนี้พี่วูดดี้จำไพ่ได้ใช่ไหมครับ
จำได้ครับ
จำสีจำดอกจำได้ทุกอย่าง
จำได้ครับ
ถ้าผมบอกว่าผมสามารถเอาไพ่ใบนั้นนะออกมาจากในกอง โดยที่ผมไม่ได้แตะเลยพี่วูดดี้ว่าเป็นไปได้ไหม
พี่วูดดี้ว่าเป็นไปไม่ได้เลยโคตรเป็นไปไม่ได้เลย
ผมจะไม่ได้แตะเลยนะฮะ
โม
พี่วูดดี้ลองเช็คดูครับลองหาไพ่พี่วูดดี้ออกมาเลยครับไม่ต้องพูดนะครับว่าเป็นใบอะไรแต่ลองเปิดดูว่าอยู่ในกองหรือเปล่า
แพทริก มันไม่อยู่อะ
ผมไม่ได้แตะนะครับ พี่วูดดี้จำได้ครับว่าผมบอกว่าผมจะหาไพ่พี่วูดดี้โดยการใช้มือเดียว
มันไม่อยู่อะ
แต่ว่าไม่ใช่มือซ้ายครับมือขวาที่ผมมีในกระเป๋าตั้งแต่ตอนต้นไพ่หนึ่งใบเมื่อสักครู่
ใช่ คือ
สอง ข้าวหลามตัด
ย้อนกลับไปดูภาพซิเมื่อกี้เขาทำไง โอ้โห สุดยอดมากเลยครับคุณ
ครับผม
บอกไม่ได้ใช่ไหมว่าทำไง
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้เป็นความลับดีใจ
โอ้ แพทริกเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยแพทริกได้มีโอกาสคุยกับพี่ด้วยและแพทริกมีปัญหาที่หนักใจมากๆนั่นก็คืออะไรครับ
คือผมตรงขวัญครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพ่อผมเนี่ยเป็นคนที่ผมบางอยู่แล้วแล้วเขาก็จะมีผมล้านด้านหลัง
ครับผมล้านเลย
ใช่ใช่ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยผมกับน้องตอนที่ผมเด็กๆเลยผมเคยแซวกันเฮ้ย daddy ไม่มีผมข้างหลังอะไรแบบเคยแซวกันแล้วคิดดูว่าวันหนึ่งตอนโตเราจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยพอเราเริ่มทำงานอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเวลาเราเซ็ตผมอะไรเงี้ยผมมันไม่ค่อยตั้งเหมือนแบบตอนมหาลัยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าผมมันแบบมันตกลงหรือมันบางลงหรือบางทีเราไปตัดผมเนี่ยเขาเริ่มทักข้างหลังเนี่ยมันเริ่มบางลงแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเริ่มกังวลแล้วก็ค่อยๆแบบเริ่ม
เออ บางนะ
หาวิธีดูแล
ซึ่งก็ทำมาทุกทางแล้ว
โอ้ผมลองมาหมดแล้วครับจริงๆบางคนก็แบบเฮ้ยทำไมเราแบบเริ่มดูแลตัวเองตอนนี้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมคิดว่าแบบเราควรจะดูแลตั้งแต่ตอนต้นเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อยากมาล้านแล้วก็ผมมันไม่กลับมาแล้วตอนนั้นนะ
ครับ ครับ
ลองทั้งเซรั่มลองทั้งวิตามิน DHT คือผมก็ลองทุกอย่างซื้อหมวกแบบที่เป็นเลเซอร์
บอกเลเซอร์ รู้สึกยังไงกับปัญหาผมตัวเอง
มันก็เสีย self นะครับเวลาเราแบบช่างทำผมเงี้ยเวลาเราไปทำผมอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบทักทุกครั้งแล้วเขาต้องแบบเหมือนมาเติมผมให้เราเงี้ยมันก็รู้สึกแบบโหยเราแบบทำไมเราอยากมีผมเยอะๆเวลาเราเห็นแบบดาราเกาหลีหรือว่าคนบางคนแบบโหผมหนามากเลยแบบโหอิจฉา
โหหนามากเนาะ เขาก็มีปัญหาผมหมดแหละ
ใช่ใช่
แต่ของเขาเนี่ยแต่งให้มันดูโอเคต้องคิดอย่างนั้นว่าปัญหาผมเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเจอ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับจริงๆอืม
แต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะยอมรับหรือว่าเราจะ ยอมรับว่าเราจะจัดการกับมันหรือเปล่าพี่เห็นด้วยนะว่าบางคนเนี่ยปล่อยจนแก่แล้วมันแก้ไม่ทันแต่บางคนเนี่ยแก้ปัญหาใช้คำว่าจัดการกับเรื่องนี้ก่อนที่มันจะเป็นปัญหา
อืม ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับของแพทริกก็เป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกันถูกไหม
ผมว่าเราแบบป้องกันไว้ก่อนดีกว่าที่แบบเฮ้ยมันหนักแล้วเพราะเราพอรู้อยู่แล้วว่าพ่อเราก็แบบมีกรรมพันธุ์ในด้านนี้น้องผมเขาเหมือนมีความล้านด้านหน้ามากกว่าผม
โอ้
ใช่ซึ่งตอนเนี้ยผมว่าปีเนี้ยผม35เขาว่า32เขารู้สึกว่าแบบผมข้างหน้าเขาแบบล้านมากเขาก็เริ่มแบบกังวลแบบผมบางอะไรเงี้ยซึ่งเด็กๆเขาผมเยอะมาก
ของเราเนี่ยมีปัญหาทางด้านหลังด้านบนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มีมันส่งผลต่องานเราไหมอย่างมายากลไหมไอ้การที่เราผมบาง
ถ้าพูดถึงด้านภายนอกผมว่าไม่เท่าไหร่ครับมันเป็นความมั่นใจมากกว่าแล้วก็เรายืนบนเวทีแล้วมันมีกล้องเงี้ยแล้วเวลาเราหันหลังเงี้ย
ครับ ครับ อืม
<laughs> แล้วแบบเราเห็นแบบผมเราแบบจอมอนิเตอร์เงี้ยมันรู้สึกว่าโอ้ <laughs>
เห็นเป็นรูเลย
มันก็เห็นใช่มันเหมือนเห็นหนังศีรษะอะไรเงี้ยครับ
นะครับก็อยากให้ทุกคนดูรูปนี้หน่อยนะครับอันนี้ถ่ายไปนานยังครับ
น่าจะประมาณปี2ปีได้ครับ
นะครับให้ดูว่าบางมุมที่เราเห็นเนี่ย มันก็จะชัดมากเลย
อืม
จริงๆแล้วผู้ชายหลายคนก็เป็นเราก็มองว่าเป็นขวัญแต่สำหรับแพทริกมองว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่าตรงส่วนนี้ก็คือบนกลางกระหม่อมเนี่ยผมจะบางมาก
ครับแรกๆผมก็ให้กำลังใจตัวเองนะบอกมันเป็นขวัญแต่มันเป็นขวัญที่บาง <laughs> หลังๆแบบไม่ใช่ขวัญละ
หลังๆรู้แล้วว่าผมร่วง
<laughs> ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าแบบผมแบบเป็นคนร่วงเยอะมากแต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันบาง
ครับ ครับแล้วตอนไหนที่รู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องหันมาดูแลเรื่องผมแล้ว
ตอนนั้นนะผมอยู่ที่อเมริกาช่างทำผมเขาก็แบบเฮ้ยเขาก็จะชอบแซวเขาก็ทักอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกเหมือนแบบมันเป็นปมด้อยแบบเราเขาแบบทักเราอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้วเขาก็บอกเนี่ยเก็บตังค์เหอะแล้วเนี่ยไปปลูกผมนี่ดีกว่าจบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันก็ทำให้เราแบบเฮ้ยเริ่ม search ออนไลน์แบบเฮ้ยเพราะอะไรแบบผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับการดูแลผมเกี่ยวกับการทำให้ผมขึ้นบ้างไหมในช่วงที่ผ่านมา
เคยครับเคยคือของพวกนี้จริงๆมันใช้เวลาครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้แบบใช้แบบ1ปีหนึ่ง
ครับ
product อะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็แบบลองดูซึ่งจริงๆพูดจริงในตลาดเนี่ยมันก็แบบมันก็มีของเยอะแยะมากมายซึ่งแบบเราก็ไม่รู้ว่าแบบอันไหนมันใช้ได้จริงอันไหนมันใช้ไม่ได้จริงอะไรเงี้ยครับผมก็เห็นแบบอ่ะเห็นพี่วูดดี้อะไรเงี้ยทำด้วยตัวเองด้วยอะไรเงี้ยมันก็แบบเอออย่างน้อยแบบเป็นคนที่รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็แบบมีประสบปัญหาแบบเหมือนเราอะไรเงี้ยก็แบบเออลองดูดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมคิดว่าแบบการที่เราได้ทานวิตามินเนี่ยมันก็ดีต่อเราอยู่แล้วแหละมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายแล้วก็แบบ
อืม ครับ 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 จำได้ไหมเริ่มรู้จัก Bevita มากี่เดือนแล้วตอนไหน
ตั้งแต่ตอนเปิดเลยครับ
ครั้งแรก ปีที่แล้วเลย
ตั้งแต่พี่บูดี้เปิดผมซื้อตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อุดหนุนเราจริงจังด้วยนะครับ แล้วก็กินมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งล่าสุดผมก็ยังทักไปใน
ใช่
Instagram ว่าแพทริกยูกินต่อเนื่องใช่ไหมผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีมงานก็บอกวูดดี้ว่าไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าพี่แพทริกเข้ามาอุดหนุนเรานะครับพี่วูดดี้อะไรเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่า
ครับ
journey เส้นทางในการอยู่กับ Bevita เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับตอนนั้นผมแบบไปต่างประเทศผมก็เอาไปด้วยอะไรเงี้ยทานง่ายดีครับคือจากที่ผ่านมามันผมก็เคยลองแบบอันที่เป็นพวกแบบ DHT blocker อะไรพวกนี้เหมือนกันซึ่งมันก็กลัวเรื่องแบบ side effect อะไรพวกนี้ด้วยก็แบบเราก็ดู research มาว่าเฮ้ยบางอันมันแบบมัน
มีผลข้างเคียง
มีผลข้างเคียงอะไรเงี้ยแต่แบบอันนี้ก็ดูแบบเออมันมีวิตามินมันมีอะไรรวมในตัวแล้วมันก็แบบมันแค่เม็ดเดียวอะไรเงี้ยครับอย่างบางอันแบบเช้าสองเย็นสองแบบผมรู้สึกแบบเป็นคนไม่ค่อยอยากทานยาเยอะเกินไปรู้สึกแบบเอ้ยมันเยอะเกินไปอะไรเงี้ยแล้วแบบเออมันแค่วันละเม็ดมันก็ง่าย
ครับ นะครับเราไม่ต้องเล่นกลนะครับหลังจากนี้ไปเราจะโชว์ของจริงเลยนะครับ <laughs> แพทริกก้มให้ทุกคนดูสิครับกับกล้องนั้นว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าว ว้าวผมเปลี่ยนไปเยอะมากตอนนี้มั่นใจขึ้นไหม
ก็มั่นใจขึ้นครับ อย่างล่าสุดผมไปตัดผม เขาก็สังเกตได้ว่าเฮ้ยมันมีลายผมนะอะไรอย่างงี้ คือแบบมันอาจจะไม่ได้แบบแน่นเหมือนที่เราอยากต้องการแต่แบบเขาก็เหมือนให้กำลังใจว่าเฮ้ยดีใจด้วยเหมือนแบบเส้นผมมันกำลังขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งอะครับ ถ้าเกิดบางคนแบบคิดว่าแบบซื้อไปทานเลยแล้วผมงอกเลยเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่
เจ็บ โอ้โหซื้อไปทานเลยแล้วผมงอกภายใน7 วันอันนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันเพราะว่ามันใช้เวลาครับแล้วก็ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับผมมันก็ค่อยๆขึ้นแล้วมันก็จะขึ้นแบบเป็นแบบ baby hair เป็นผมเล็กๆอะครับแล้วมันก็น่าจะค่อยๆโตขึ้นก็เดี๋ยวต้องลองดู
ครับ แน่นอนมันจะมี 3 step ของมัน1หยุดร่วง2ผมขึ้น3ผมแข็งแรงขึ้นแต่แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ครับครับ อืม
บางคน3 เดือนบางคน6 เดือนบางคน1 ปี
อืม
แน่นอนมันเป็นเรื่องกรรมพันธุ์เป็นเรื่องของโครงสร้างแต่ละคน
ครับครับ
และก็ความเสมอต้นเสมอปลายของแต่ละคนซึ่ง
ถูกต้องครับ
ถ้าขี้เกียจไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ใช่มันเป็นอะไรที่แบบอย่างเพื่อนของผมมีคนหนึ่งคืออายุเป็นลูกครึ่งบางคนที่แบบมีเชื้อแบบต่างประเทศwestern อะไรเงี้ยเขาเส้นผมเขาจะแบบบางกว่าปกติ อย่างบางคนก็จะแบบอย่างเขาเริ่มรู้สึกว่าผมเขาบางตั้งแต่แบบ20ต้นๆเขารู้สึกละรู้สึกว่าหัวเริ่มล้านละ
ครับ
ผมก็แนะนำเขาไปเหมือนกันเขาก็ไปลองทานดู
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ไม่มีความมั่นใจเรื่องของผมไหมครับเชิญครับแพทริกครับ
ผมสำหรับผู้ชายอะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะมันผมรู้สึกว่าแบบเราควรจะดูแลมันเพราะว่าถ้ามันไปแล้วเนี่ยมันกลับมาไม่ได้ผู้ชายทุกคนจริงๆก็แนะนำครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สร้างความมั่นใจให้กับเราถ้าเราผมน้อยอะไรเงี้ยคือเราก็จะดูแบบอายุเยอะด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบผมรู้สึกว่าผมมันคือทุกอย่างเลย
เล่นกลก็มั่นใจด้วย
ด้วยครับถ้าผมเล่นมายากลได้จริงก็เสกผมมาแล้ว
<laughs> บอกไงมายากลก็ไม่สามารถเสกได้ทุกอย่าง <laughs> บางเรื่องก็ต้องกินจริงใช้จริงนั่นเองนะครับขอบคุณนะครับแพทริกครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ Bevita วิตามินผมสูตรแพทย์ช่วยลดผมร่วงสร้างผมเกิดใหม่แก้ตรงจุดจากภายในง่ายๆเพียงทานวันละ1เม็ดให้ความมั่นใจกลับคืนมาสั่งซื้อได้ที่ Line @Bevita